เออ
เอา อันนี้เขาถ่าย
รีวิวเด้อนี่เด้อ
อ่านะรีวิว
จากอาคาร
การ
จากอาคารก่อนส่งลูกค้า เราเอารีวิวเครื่องก่อนเนี่ยนะ เช็คเครื่องก่อนก่อนส่งลูกค้า เนาะ วิธีเฮ็ดของมันก็แนวนี้เด้อเบิ่งมือถ่ายมือเขาวิธีเฮ็ดของมันค่อยเอาค่อยเอามือเขี่ยลงท่าน้อยอย่างเช่นนะ เนาะเด้เขี่ยแบบนี้เด้อจากตัวนี้วิธีทำงานของจักรอันแบบเขี่ยด้วยมือเด้อไม่เอามืออะไรเขี่ยเด้อเขี่ยด้วยมือเนาะป้อนมืออันนี้จากป้อนมือมันเอามือนี่ป้อนเนาะจบ บ่ให้เอามือจกตัวนี้เด้อบ่ให้เอามือจกตัวนี้ถ้าว่าอันมันคาเขาใช้ใช้เหล็กแบบนี้เด้อ ในวิธีเอาลงมันถ่ายใกล้ๆถ่ายนี่ วิธีเอาตัวนี้ลงมันบ่เขาบ่เอาลงนี้ลงเนาะจะหัดเกี่ยวเนาะเอาทางนี้ลงเนี่ยเห็นบ่เห็นลุ่มบ่ เห็นบ่เขาเซาะเซาะเนี่ยนะ บ่ให้เดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้มันจะเกี่ยวจะหนีบเนาะเนี่ย แต่ขณะนี้มันเป็นอย่างไหนบ่ นะมันจะบ่เข้าเกี่ยวมันเนาะ อ่า วิธีเอาถ่านลงเอาเฮ็ดอันนี้วิธีป้อนถ่านเนาะ อันนี้ วิธีป้อนถ่านเด้อเด้อ นี่ เอาป้อนลงแบบนี้เด้อ บ่ถ่านออกก็เป็นแบบนี้เลยถ่านออก นี่ ตัวนี้มันเอาปรับเอาความเหนียวความบ่เหนียวของถ่านเด้อถ้าว่าใดมันอืดหลายเขาก็ไม้ออกมอเตอร์อันเนาะ มันเอาปรับความพอดีเนาะขั้นตอนนวดเนาะ อันนี้ขั้นตอนอัดบนขั้นตอนนวดอันขั้นตอนอย่างไรขั้นตอนบดถ่าน
บดบดทาน
เขายังบดถ่านเนาะ บดถ่านขั้นตอนนี้มันบดถ่านผสมน้ำกับแป้ง กับถ่านนะเข้ากันเนาะ และขั้นตอนที่สองเขาจะจะบดเนาะ แล้วเขาให้กับเครื่องกับเครื่องจักรเขาต้องระวังเนาะ เอาลงเขาต้องลงแบบนี้ห้ามเอามือจกนี่เด็ดขาดเนาะมันจะอันตรายเนาะห้ามมือจกนี่เด้อกรณีท่านติดท่านคาเนาะแม่นใช้ ใช้เหล็กเด้อใช้มือตัวนี้เด้อ เนาะ วิธีเคี่ยมันเคี่ยแบบนี้ บ่ให้เคี่ยแบบนี้ ไอ้เคี่ยไม่เกี่ยวมันจะติดแบบนี้เนาะ เนี่ย เขาจะใช้แบบนี้เคี่ยแบบนี้เนี่ย เนี่ย เนี่ยดีที่สุดเขาเอาใช้ตัวนี้เคี่ยเนาะเขาจะบ่ใช้มือจกเลย นะ สบาย พอกัน
ตัวนี้เป็นที่มันบดออกมาเนาะ
อ่าใช่ตัวนี้มัน
ตัวนี้มัน เฮาอันน่ะบดออกมามันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะออกรุดๆๆๆแบบนี้เลยเนาะ
ตอนนี้เราเซ็ตเครื่องก่อนส่งลูกค้า เนาะ
นี่แม่นสร้าง
เราก็ยัง เราก็เซ็ตสีทาสีเนาะ
เอ่อสร้างเพิ่น
พ่นสีพ่นอย่างงามละเอียดเราก็ส่งลูกค้าได้เลยเนาะ
รีวิวสร้างอัด มาเบิ่งเนาะ
การออกของท่านนี่ไวเด้อ เห็นบ่ คือต้องเห็นเนาะคลิปเลยเนาะไว เราบอกข้องบอกขาอย่างเลย พอละเอาเข่งมาเอาเข่ง เอาค่อยบัด บัดนวดแล้วค่อยเอาอีกบัดนึงเอาได้ละน้อยตัดต่อให้เขา เนี่ยอันนี้มันขั้นตอนเรานวดเนาะอันนี้เนาะ ขั้นตอนเรานวดนั่นคือเราเอาท่านเก้าท่านที่เราบดเลยนะ ท่านที่เราบดแค่นะเนาะมาเอานำมามาเฮ็ดอีกครั้งที่สองเนาะ เนาะที่ที่เราบดแล้วเอามาใส่นี้ เอาใส่ตัวนี้เนาะ แล้วก็เอาหั่นเกลียวตัวนี้เข้าอีกหน่อยนึงเนาะ หั่นเกลียวตัวนี้เข้าเนาะ ถ้ามันออกแบบนี้เลยเวลาเราบดเนาะ มาบดท่านจะออกแบบนี้เวลาบดนะ เนาะ เวลาบดมันจะเป็นแบบนี้เนาะ เออ เวลาบดมันจะออกท่านออกจะเป็นริมๆแบบนี้เนาะแล้วก็ไปอัดอีกเท่านึงเนาะมันจะขึ้นห่มเนาะ อันนี้ แบบป้อนด้วยมือเด้อนี่เด้อเขาป้อนไวมันก็ลงไวเนาะนะก็จะฟังการการทำงานของมอเตอร์นำเนาะ เขาจะให้ทำมอเตอร์ทำงานสม่ำเสมอเนาะ ถ้าเขาป้อนไว้หลังมันจะค้างเนาะ หมายว่าเราใส่น้ำกับถ่านขั้นตอนนี้เอานวดบดอันนวดตัวนี้แม่น ขั้นตอนนวดแม่นเฮ็ดให้แป้ง แป้งน้ำถ่านเนาะให้แป้งน้ำซุปกลายเป็นกาว แป้งน้ำซุปกลายเป็นกาวเนาะ หรือว่าแป้งแป้งมีความเหนียว แล้วเราจะมาอัดเนาะอีกเทื่อนึงเนาะ สังเกตสังเกตตัวนี้มันจะอุ่นๆหน่อยนึงเนาะ เวลาเรานวดเนาะ ในวิธีป้อนท่ากับป้อนแบบนี้แหละพี่น้อง แบบนี้เด้อ นี่คือสร้างเฮ็ดได้เลยเนาะ แบบนี้เลย เราเอาท่านมาทอกใส่แบบนี้เลยเนี่ย นี่ เห็นเนาะ ทอกจะได้จำนวนหลายแบบนี้แหละเด้ เวลาเครื่องเราทำงานได้เต็มเต็มที่เราก็ทอกถ่านลงแบบนี้ได้เนาะ เวลาสตาร์ทเครื่องใหม่ๆเราค่อยเอาลงเท่าน้อย เด้อ อันนี้วิธี วิธีนวดเนาะวิธีนวดถ่านเนาะ ประมาณนี้ มีขั้นตอนนวด
แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว อาณาจักรอาทานเฮาเบิ่งเด้อนี่ ตัวนี้ ที่อาณา เป็น มันตัดออกเนาะแบบแบบนี้เนาะนี่ นี่อันนี้แล้วแม่น สร้างเพิ่นอันเคลียร์ลงเฮาเบิ่งเนาะ นี่หลังจากเพิ่นเคลียร์แล้วแล้วมันจะ ออกมาแบบนี้ ออกมาแบบนี้มันก็จะตัดออกแบบนี้เนาะ ไอ้วิธีอันเฮาเฮ็ดตัดแท้เฮาอยากได้สั้นอยากได้ยาวเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะเฮาก็ปรับเอา มันมีตัวปรับเฮาเด้อ
ปรับนี้ปรับนี้ยับเข้ายับออก
เออ มันมีตัวปรับอยู่นี่เนาะเฮาก็คันเฮาอยากได้ยาวเฮาก็ยับออกนี้คันเฮาอยากได้สั้นเฮาก็ อานา ยับออกเนาะ อยากได้สั้นก็ยับเข้าเนาะ มันมีตัวปรับ นี่ นะฮะอันปรับเอาก่อนทานซ้ำนี้เนาะนี่เพิ่นตักปรับเอาก่อนทานซ้ำนี้ จะตกออกมาแบบนี้เนาะนี่
ทดลองก่อนส่งลูกค้า
ทดลองทดลองก่อนส่งลูกค้าเนาะ ก่อนจะส่งลูกค้าเราต้อง เช็คเครื่องให้มันละเอียดเนาะนี่ เช็คเครื่องให้มันละเอียดเรียบร้อยเราจังส่งลูกค้าเนาะ เราสร้างพอใจเรียบร้อยเราจังส่งเนาะ นี่ วิธี สร้างจะจัดเองเฮ็ดเองเบิดเนาะ มันจะตกมาแบบนี้เนาะ มันบ่มีหยัง
นี่ตัวตัดออโต้ ใส่จักรใหม่ใส่ จักรนะ นะ ตัวตัดออโต้ได้อันนี้นะ ให้สนใจติดต่อเข้ามาจักรเราใส่จักรออโต้ตัดตัดออโต้นี่มันเนาะ อันตัวตัดออโต้แบบนี้นะเราออกแบบให้เนาะสำหรับเวลาถ่านออกมาตำใบมีดเนาะ ใบมีดจะบ่คดเนาะเด้ ใบมีดจะบ่คดมันจะตำปึ๊บตำแล้วมันจะเปิดขึ้นจังซี่เนาะเห็นบ่ เวลาถ่านออกมาตำตัวนี้ตำใบมีดนะ ใบมีดจะบ่คด นะ ตัวนี้มันจะเปิดขึ้นในนี้เลยเด้อเด้อ ให้เราออกแบบให้เนาะออกแบบเวลาถ่านออกมา ออกไวเนาะ กรณีใบมีดมันตัดบ่ทันนะมันจะต่ำถ่านจะต่ำใบมีดนะ ใบมีดจะเปิดขึ้นนะ ใบมีดจะเปิดแบบนี้นะ อ่านะ เออ เป็นแบบนี้เลย จากออโต้เนาะ อันนี้เราเฮ็ดเนาะกะระยะเนาะกะระยะเนาะเราอยากได้สั้นเรายับเข้าไปนะ นะยับเข้าไปอยากได้สั้นยับเข้าไปอยากได้ยาวยับออกยับออก นะ ยับออกเห็นบ่ ข้อยับออก มันจะมีตัวล็อกหันน็อตทางลุ่มนะ